สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสอง และหน้า ยี่สิบสาม นะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดแปด นะครับ เขาให้หาหอรมอของจำนวนที่กำหนดให้โดยการหารนะครับ โอเค ก็ไปหารหาหอรมอโดยการหารกันเลย ก็การหารก็ตั้งหารก่อนเลยครับ เก้าสิบ ใช่ไหมครับ กับ แปดสิบเอ็ด ทีนี้จะใช้อะไร ถ้าใครท่องสูตรคูณแม่สูตรคูณนะครับ ก็จะรู้เลยว่าใช้แม่เก้าครับ หารได้ทั้งสองตัว เก้า หาร เก้าสิบ ได้ สิบ เก้า หาร แปดสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ครับ เก้า เพราะ เก้า คูณ เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อืม ทีนี้ ต่อไปจบยังครับ มีตัวไหนที่หาร สิบ กับ เก้า ได้บ้างครับ ทั้งสองตัว ไม่มีแล้วครับ เพราะฉะนั้นจบเลยครับ ตอบหอรมอครับ เท่ากับ เก้า นั่นเองครับ เป็นคำตอบ นะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ <laughs> ต่อไป ข้อที่สองครับ สามสิบหก ครับ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ <coughs> ใช้อะไร ใช้ สิบสอง ครับ สิบสอง ท่องใครน้องท่องสุขุณแม่ สิบสอง ครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม ได้ สามสิบหก ครับ แล้วก็ สิบสอง คูณ สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จบยังครับ ยังครับ ยังไม่จบใช่ไหมครับ เพราะว่ามีตัวที่สามารถหารได้ทั้ง สาม และ สิบสอง อยู่อีกหนึ่งตัวก็คือ สาม นั่นเองครับ สามหารสามได้ หนึ่ง สามหารสิบสอง ได้ สี่ อ่ะ โอเค จบแล้ว ก็ไม่มีตัวอะไรหารได้แล้ว เพราะฉะนั้นหอรมอคือ สิบสอง คูณ สาม เท่ากับ สามสิบหก ครับ เป็นคำตอบ ข้อต่อไป มี สาม ตัวนะครับ มี เก้า สิบห้า ยี่สิบสี่ น้องๆ จะเลือกตัวหารอะไรกันแล้วแต่น้องๆ ต้องดูดีๆนะครับ มันต้องหารได้ทั้งสามตัวก่อนนะครับ อ๋อหอรมอ หอรมอยังไงมันก็ต้องเลือก อ่าหอรมอยังไงก็ต้องเลือกตัวที่หารได้ทั้งสามตัวอยู่แล้วโอเค เพราะฉะนั้น <coughs> ก็ต้องหาตัวที่มันหารได้ทั้งสามตัวก็เก้า สิบห้า ยี่สิบสี่นะครับก็ใช้แม่สามหารนะครับ สามคูณสามได้เก้าใช่ไหมครับสามคูณ ห้าได้สิบห้า และสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่จบยังครับ จบแล้ว เพราะว่า แค่ดูเนี่ยครับ สามกับห้าเป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว ไม่มีอะไรมาหารสามกับห้าได้แล้วนอกจากตัวมันเอง นะครับเพราะฉะนั้น หอรมอ เท่ากับสามนะครับเป็นคำตอบครับข้อที่สาม ข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ <coughs> สามสิบ เก้าสิบ ร้อยหกห้า ใช้แม่อะไรครับ ดูนะครับมาลงท้ายด้วยศูนย์ แล้วก็ลงท้ายด้วยห้านะครับ น้องๆต้องใช้ห้าเลยครับหารได้แน่นอน สาม สามหารห้าหารสามสิบได้เท่าไหร่ครับหกครับหก ห้า สามสิบ ห้าหารเก้าสิบได้แล้วครับ ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเศษสี่ ห้า แปด สี่สิบ <coughs> ห้าหารร้อยหกห้าได้เท่าไหร่ครับ ห้า สามสิบห้าใช่ไหมครับ เหลือสิบหกลบสิบห้าเหลือเศษหนึ่ง แล้วก็ห้าคูณสามได้สิบห้าครับ จบยังครับ ยังไม่จบครับยังหารต่อได้อีกใช้แม่อะไรหารครับ ใช้แม่สามใช่ไหมครับเออ สาม สอง หก ใช่ไหมครับ สาม หก สิบแปด สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม แล้วก็มี อะไรที่หารสองหารหกหารสิบเอ็ดได้อีกไหมครับ ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็คือจบแค่นี้ ตอบหรม เท่ากับ สามคูณ ห้า เท่ากับสิบห้านั่นเองครับ เป็นคำตอบครับ ข้อต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบครับ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบ อ่ะดูดีๆนะครับ มีศูนย์ สามตัว ใช้แม่อะไรเลยครับ ง่ายๆเลยครับแม่สิบก่อนเลยไม่ต้องคิดมาก สิบ สิบหารหนึ่งร้อยแปดสิบได้สิบแปดนะครับ สิบหารสองร้อยสี่สิบได้ยี่สิบสี่ สิบหารสามร้อยสามสิบได้สามสิบสามเนี่ยเหมือนเหมือนกับตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งครับ จบยังครับ ยังไม่จบครับ ยังหารต่อได้อีกนะครับ แม่อะไรครับ แม่สามครับ สามคูณหกได้สิบแปด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ สามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม จบยังครับ มีอะไรที่มาหารหกหารแปดหารสิบเอ็ดได้อีกไหมครับ สามตัว ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจบตอบหรมหรมครับ เท่ากับสิบคูณสามเท่ากับสามสิบนั่นเองครับ เป็นคำตอบ <coughs> ข้อต่อไป สี่สิบสองครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ จะใช้แม่อะไรดีครับ ก็ถ้าน้องไม่รู้ว่าใช้อะไรครับ เห็นไหมครับ มันเป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่ใช้แม่สองก่อนเลยครับ ยี่สิบเอ็ด สองหารสี่สิบสองได้ยี่สิบเอ็ด สองหารหนึ่งร้อยหกสิบแปดได้แปดสิบสี่ สองหารสองร้อยสิบได้หนึ่งศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ <coughs> แม่อะไรครับ ถ้าน้องท่องสูตรคูณแม่นน้องก็จะเห็นนะครับ คู่นี้ใช้สูตรคูณแม่อะไรครับ ใช่แล้วครับ แม่เจ็ดนั่นเอง เจ็ด เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ เจ็ดคูณสิบสองได้แปดสิบสี่นั่นเอง เจ็ดหารร้อยห้าได้เท่าไหร่ครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เหลือเศษสาม สิบลบเจ็ดเหลือสาม เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า แม่อะไรต่ออีกครับ ใช่แล้วครับ แม่สามนั่นเอง สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าครับ จบยังครับ จบแล้วครับ หรมเท่ากับสองคูณเจ็ดคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามคูณสองเป็นหก หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองครับ เป็นคำตอบนั่นเองครับครับ ไม่ยากเลยนะครับ การหาหรมโดยใช้วิธีหานะครับ ข้อต่อไปอ้าวหมดแล้วครับ ง่ายครับผมแบบฝึกหัดน้องง่ายมากเลยนะครับ ก็สำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ